สวัสดีครับ พี่น้องลูกหลานทุกท่านทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องสู่สวนลุงสมคิดนะครับ สวนปลูกแบบผสมผสานนะครับ ปลูกแบบผสมผสานปลูกเองขายเองนะครับ พี่น้อง ปลูกอย่างละเล็กละน้อย เน้นหลายชนิดนะครับ เน้นหลายชนิด เอาชนิดละเล็กละน้อยนะครับ แต่ให้มีหลายๆอย่าง แล้วก็ปลูกเองก็ต้องขายเองได้นะครับ นี่คือเทคนิคที่ลุงสมคิดได้เคย บอกพี่บอกน้องลูกหลานนะครับ บอกมาตลอดนะครับ การเฮ็ดสวนแบบผสมผสานปลูกเองขายเอง ปลูกให้หลากหลายเข้าไว้นะครับ แล้วก็ต้องรู้จักวิธีการขายเองนะครับบ่ต้องพึ่งพาพ่อค้าคนกลาง คลิปนี้ ลุงสมคิดสิมาแนะนำวิธีการปลูก มะระขี้นกนะครับ มะระขี้นกก็เป็นพืชหลักอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในสวนของลุงนะครับ ที่บ่เคยขายจักเทื่อนะครับ ซึ่งแต่ก่อนลุงก็บ่คิดว่ามันจะขายได้นะครับพี่น้อง เนี่ยยอดอ่อนๆนี่พี่น้องขายได้นะครับ คือมะระขี้นกนี่ผมสิขายทั้งทั้งลูกอ่อนแล้วก็ยอดอ่อนนะครับ คือขายได้เบิดทุกอย่างนะครับพี่น้อง ซึ่งลูกค้าก็คือให้การตอบรับที่ดีพอสมควรนะครับ ก็เลยกลายเป็นพืชที่ยืนอยู่ในสวนตลอดนะครับ ลูกขนาดนี้ครับที่เก็บขาย อยู่ลูกอยู่ประมาณนี้ครับแต่ถ้าเก็บใหญ่แห้งก็ขายบ่ค่อยดีนะครับ ต้องเก็บอ่อนๆนะครับ อ่ามาหูจักวิธีการปลูกเลยครับ ลุงสิ พาพี่พาน้องปลูกแบบใดนะครับ ก็คือเพาะใส่ถุงซะก่อนนะครับ ถุงก่อนเราจะกรอกดินเนี่ยให้ตัด ก้นถุงนะครับ ตรงมุมแหลมๆนะครับ ตัดออกนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ตัดออกให้มันระบายน้ำได้นะครับ แล้วก็กรอกดินแล้วก็เอาเม็ดใส่เม็ดละเม็ดละเม็ดละถุงนะครับ แล้วก็กบไว้ประมาณ อย่าลึกเกินไปนะครับ แล้วก็มาขุดหลุมล่อก่อนนะครับ ขุดหลุมแล้วก็ห้องโดยขี้ไก่นะครับ แล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ ห้องก้นหลุมนะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ปลูกเกือบทุกอย่างในสวนลุงสมคิดจะปลูกเทคนิคคล้ายๆกันนะครับ คือต้องมีปุ๋ยคอกแล้วก็พร้อมทั้งปุ๋ยสูตรเสมอในการห้องก้นหลุมนะครับ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็เคมีห้องก้นหลุมแล้วนะครับเราก็ต้องมา อ่าคลุกเคล้าดินนะครับ ให้เข้ากัน ผสมนะครับ มิกให้เข้ากันนะครับ ถึงเขาจะไปกองไว้กับมันสิบ่มีผลดีนะครับ ต้องเอามิกให้มันเข้ากัน คือผสมให้มันมันคลุกเข้าให้ เข้ากันให้ได้ที่นะครับ ระยะต่อต้นนะครับ อยู่ที่ประมาณสองเมตรนะครับ หลุมหนึ่งก็ใส่แค่ต้นเดียวนะครับ สองเมตรถึงสองเมตรห้าสิบนะครับ ต่อ ต่อระยะปลูกหนึ่งต้นนะครับ ซึ่งลุงจะปลูกแค่หลุมละต้นนะครับ ส่วนวิธีการปลูกนะครับ เฮาก็แกะออกจากถุงจั่งซี้ล่ะครับ คือลุงพาเฮ็ดนี่เนาะ แกะระมัดระวังจักหน่อยอย่าให้อย่าอย่าให้เบ้ามันแตกเด้อพี่น้อง ถ้าเบ้าแตกมันจะมีปัญหานะครับ แล้วก็ มือขวดให้มันเป็นหลุมจั่งซี้ล่ะครับ เป็นหลุมพอดีกับเบ้านะครับ ล้วงให้มันเป็นหลุมพอดี วางเบ้าลงไปปั๊บนะครับ แล้วก็กลบนะครับ ก็บ่ยากนะครับ เพราะว่า ดินนี่เป็นดินที่เราคลุกเคล้า อ่า ปุ๋ยคอกให้เข้ากันนะครับ บ่ได้เอาไปกองไว้นะครับ หลังจาก ปลูกแล้วก็ให้รดน้ำให้เต็มหลุมเลยพี่น้องเด้อ รดน้ำให้เต็มหลุมเลยนะครับ พอดีลุงก็ขอโทษนิดนึงบ่ได้ถ่ายรูปตอนที่ปลูกตอนแรกที่รดน้ำนะครับ ลืมไปนะครับ รดให้หลายนะครับ ใส่สายยางนะรดที่แรกนะครับ รดให้มันเต็มหลุมนะครับ หลังจากที่เขาเกิดขึ้นมาติดแล้วนะครับ อยู่ประมาณสักสองสามอาทิตย์เนี่ยเราต้องพรวนดินตลอดนะครับ พรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกอีกรอบนึงนะครับ ปุ๋ยคอกนี่ให้โรย อ่าห่างต้นออกมาสักประมาณสักสามสิบเซนนะครับ โรยเป็นแถวสองฝั่งนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกโรยเพราะว่า ให้ปุ๋ยคอกนี่เป็นเป็นตัวปรับปรุงดินแล้วก็เป็นมีธาตุอาหารที่สมบูรณ์นะครับขี้ไก่นะครับลุงขอแนะนำขี้ไก่ ซึ่งปุ๋ยคอกขี้ไก่นี่ลุงสิใส่ทุกอย่างในสวนนะครับ ที่ลุงไปซื้อมาจากฟาร์มนะครับ คือขี้ไก่นี่มันสิมีอยู่ทุกจังหวัดนะครับถ้าเราเสาะหารู้จักแหล่งนะครับพยายาม เสาะหาแหล่งที่ที่มันมีนะครับ ถ้าต่างจังหวัดนะครับต่างจังหวัดที่บ่มีฟาร์มไก่น่ะ ให้ไป หาในพวกที่เฒ่าแก่ที่เขารับซื้ออ่าพืชผลทางการเกษตรนะครับเขามีรถสิบล้อจั่งซี้ พอพอเขาตีรถกลับนี่เขาจะเอาขี้ไก่ไปขายนะครับ เขาสิบ่ตีรถเปล่านะพวกนี้เขาสิเอาเอาของมาส่งอยู่ท่าเรือแล้วเวลาตีรถกลับเนี่ยเขาจะเอาขี้ไก่ไปขายนำนะครับ ถ้ารู้จักแหล่งเราสิสิหาบ่ยากนะครับถ้าไผบ่รู้ก็หายากจักหน่อยนะครับ ส่วนปัญหานะครับปัญหาเรื่องอ่าแมลงรบกวนหรือว่าโรคเรื่องโรคราเนี่ยก็จะบ่ค่อยมีปานใดนะครับ มะระขี้นกเป็นพืชที่ทนพอสมควรนะครับสิบ่ค่อยเรื่องมากปานใด แล้วก็เริ่มมียอดเอ่อมีลูกอ่อนๆนะครับอายุประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยที่มีมีลูกอ่อนแล้วครับ ซึ่งก่อนสิมีลูกนี่ลุงก็ตัดยอดไปขาย ไปขายหลายรุ่นแล้วครับ ยอดอ่อนนี่ลุงขายอยู่กิโลหนึ่งเกือบร้อยนะครับ ขีดกว่าๆนะครับกำหนึ่งสิบบาทนี่ขีดขีดนิดๆน่ะ ต่อสิบบาทนะครับยอดอ่อนของมะระขี้นกขายดีนะครับ ขายดี คือมะระขี้นกเนี่ยลูกประมาณนี้นะครับที่เก็บไปขายนะจะเก็บลูกแก่ได้พี่น้องเก็บลูกอ่อนๆนะครับจะขายดีนะครับ กินกับลาบกับก้อยกินกับป่น โอ้สรรพคุณหลายนะครับสรรพคุณทางยาหลายพอสมควรนะครับมะระขี้นกนี่ เป็นพืชผักที่ที่ที่ให้สรรพคุณทางยาหลายชนิดนะครับดีต่อสุขภาพนะครับ ซึ่งผู้เฒ่าที่เป็นเบาหวานนะครับสิสิเป็นลูกค้าประจำนะครับที่มาซื้อมะระขี้นกไปไปทานประจำนะครับ คือสามารถลดน้ำตาลได้นะครับดีกว่าฉีดอินซูลินนะครับ สรรพคุณทางยาหลายนะครับ แต่ก่อนลุงก็บ่รู้บ่คิดว่ามันจะขายได้นะครับก็บ่ปลูกน้อยๆพอปลูกแล้วรู้สึกว่าเออการตอบรับดีก็เลยปลูกขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับ ยอดอ่อนๆนี่สิตัดตอนเช้านะครับ ช่วงเช้าๆสิมาตัดคือมันมันมันจะงามนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ยอดอวบๆประมาณนี้นะครับ ขีดนิดๆน่ะสิบบาทนะครับกำหนึ่งขายดีนะครับขายดีขายดี มีลูกค้าประจำมาซื้อแวะเข้ามาซื้อประจำนะครับ ก็ซื้อผักหลายๆอย่างนะครับ คือเราพยายามปลูกให้มันหลากหลาย ให้มันมีทุกอย่างนะครับเป็นเหมือนว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยนะครับ ในสวนของเรานี่มีครบทุกอย่างนะครับ การเฮ็ดสวนก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับจะมีอุปสรรคหลายๆอย่าง ให้เราต้องต้องปวดหัวนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ต้องต้องต้องอดทนต้องสู้แหน่จักหน่อยนะครับ ส่วนยาเชื้อรานี่ก็ลุงฉีดประมาณครั้งเดียวนะครับถ้าจำบ่ผิดฉีดเทื่อเดียวก็คือบ่มีบ่มีรามารบกวนนะครับ ส่วนมากเขาจะเป็นราสนิมนะครับ ราสนิม ฉีดครั้งหนึ่งตั้งแต่สมัยมันยังน้อยๆก็บ่ได้ฉีดอีกเลยนะครับ อันนี้ก็สิได้เก็บผลผลิตขายแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อคุณพรรักษานะครับอยู่ดีมีแรงสุขุสุขคน ขอบคุณหลายๆในการรับชมนะครับสวัสดีครับ